นักท่องเที่ยวยิวพวกนี้มีแต่ backpacker คนพวกนี้เป็นทหารทุกคน เพราะว่าประเทศเขาอยู่ในสภาวะสงคราม ที่ตะวันออกกลางประเทศเขาห้อมล้อมด้วยชาวอาหรับ เขาทำสงครามกันมายาวนานหลายสิบปีแล้วยังไม่ได้หยุดสงครามเลย เพราะฉะนั้นคนอิสราเอลทุกคนเขาถูกเกณฑ์ทหาร 100% ทั้งหญิงชายทุกคนต้องรับใช้ชาติ แล้วก็มั่นใจได้ว่าแต่ละคนน่ะ ไม่ใช่เข้าไปฝึกระเบียบจัดแถวธรรมดาหรอกครับ แต่เขาได้ผ่านการสู้รบมาจริงๆ มีประสบการณ์ในการสังหารผู้คนด้วยซ้ำพอเขาปลดประจำการ หรือบางคนกำลังอยู่ในระหว่างสู้รบด้วยซ้ำหมุดหมายสำคัญที่เขาจะพากันมาเที่ยวคือประเทศไทย แล้วก็ที่หมายสุดท้ายก็คืออำเภอปายแม่ฮ่องสอนครับ เพราะฉะนั้นการไปรวมกันที่นั่นมันจึงมีลักษณะที่อันตราย อารมณ์ของคนที่ผ่านการสู้รบ ความกดดันในสนามรบเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นคนเหมือนคนปกติอารมณ์ดีสนุกสนานทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นการระบายต่างๆออกมาเนี่ยมันจะหนักหนาสาหัสเพราะเขาผ่านความเป็นความตายออกมา พอมาอยู่ที่ปาย พอมาเจอพวกเราคนไทยที่มีวัฒนธรรมที่อ่อนโยนที่ละมุนละไม กลายเป็นถูกใจเลย หลายคนก็อยากจะอยู่ต่อ หลายคนไม่อยากไปไหน หลายคนก็เริ่มตั้งหมู่บ้าน ตั้งชุมชนขึ้นมาถึงขั้นตั้งโบสถ์ยิวตอนที่เกิดประเทศอิสราเอลก็เขาก็ย้ายมาจากยุโรปก็มาซื้อที่เอาจากชาวปาเลสไตน์แบบนี้แหละ ผลสุดท้ายพอซื้อที่ตามกฎหมายไปแล้วเนี่ยมันย้ายออกไม่ได้ เขาก็ตั้งรกรากขนกันมาขนกันมา ก็เกิดปัญหาเกิดไฟสงครามสู้กันอยู่ที่ตะวันออกกลางอย่างทุกวันนี้แหละ เพราะฉะนั้นที่ปายเนี่ยจะปล่อยให้ถึงขั้นครอบครองดินแดนไม่ได้นะ เขาจะไปใช้ลักษณะแบบหัวหมอมาแต่งงานกับหญิงไทยแล้วก็ครองเข้าไปแล้วก็ย้ายเข้ามาย้ายเข้ามา มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ชาวยิวเหล่านี้มีศัตรูสำคัญก็คือชาวอาหรับ ชาวอิสลาม แล้วตลอดแนวชายแดนทางฝั่งแม่ฮ่องสอนแม่สอด แม่ระมาดแม่สะเรียงขุนยวมพวกนั้นน่ะก็จะมีคนในพื้นที่ที่เป็นชาวกะลา ก็คือชาวอิสลามน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยศัตรูคู่อาฆาตมาเจอกันเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครจะจัดการกันเมื่อไหร่ จะเกิดการก่อการร้ายจะเกิดการวางระเบิดอะไรหรือเปล่า ฝรั่งต่างชาตินักท่องเที่ยวชาติอื่นๆอะไรต่างๆนานาเขาก็ไม่อยากจะมายุ่งด้วย เขาก็กลัวโดนลูกหลงเห็นไหมเมาขึ้นมาไม่ต่อยกันเองก็ต่อยคนไทย ต่อยชาติไหนก็ช่างอยู่ใกล้นะมันกลายเป็นหมาบ้า ผ่านสงครามมานะผ่านความเป็นความตายมานะมันไม่ใช่คนที่จิตใจปกติ เพราะฉะนั้นสถานการณ์อย่างนี้น่ากลัวมากๆเลยครับ จะหวังทำเงินจากการท่องเที่ยวอะไรกับ backpacker พวกนี้ไม่มีให้หรอก แต่ความอันตรายเนี่ยมี 100% <laughs> รัฐบาลไทยจะเย็นใจไม่ได้เลยนะครับ ต้องหามาตรการจัดการอย่างเข้มงวดที่สุด วีซ่าใครครบกำหนดท่องเที่ยว 3 เดือนต้องผลักดันออกไป จะให้อยู่ต่อไม่ได้นะ เราประกาศไม่ได้ว่าไม่ต้อนรับใคร เพราะฉะนั้นเขาอยากมาก็ต้องมา แต่ว่าเราไม่สามารถให้อยู่ต่อได้ อยู่ครบกำหนดต้องผลักดันออกไป ที่สำคัญกว่านั้น พี่น้องคนไทยคนไหน อย่าไปเป็นนอมินี อย่าไปให้เขาเชิดมาเปิดร้านต่างๆ นานา เพราะว่ามันจะไม่ได้อะไร เงินทองก็จะไม่ได้ แต่อันตรายน่ะมีให้ 100% เกิดอันตรายได้กับทุกคน ทั้งพวกเราคนไทย ทั้งนักท่องเที่ยวทั่วไป และอันตรายที่สุดก็คือ อันตรายต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเมืองปาย เสียหายร้ายแรงแน่นอนครับ ถ้าเราเปลี่ยนเมืองปายให้กลายเป็นบ้านของหมาป่าบ้าเลือด